บนโซเชียลแชร์ว่าการนอนดึกทำให้ร่างกายเสียหาย แต่หากนอนไม่เกิน 5 ทุ่มครึ่ง สุขภาพจะดีขึ้น 10 ประการ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันประสาทวิทยาครับ ที่เตือนว่านอนดึกเกิน 5 ทุ่มครึ่งทำให้เสื่อมได้จริงเหรอครับ
เรื่องนี้จริงค่ะ การนอนดึกมีผลต่อเรื่องสมองหัวใจแล้วก็หลอดเลือดค่ะ
และจำเป็นต้องเข้านอนเวลา 4 ทุ่มถึงไม่เกิน 5 ทุ่มครึ่งแบบที่เขาบอกด้วยเหรอครับ
ถ้าตามทฤษฎีมันก็ควรจะประมาณนั้น เพราะว่าเมลาโทนินเราจะหลั่งประมาณ2ทุ่ม หลังจากเมลาโทนินหลั่งเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงเราก็จะง่วงแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะประมาณ4ทุ่มอะค่ะ ถ้าเกิดเราเล่นมือถือก่อนนอน หรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มีไฟสว่างมากๆ พวกนี้ค่ะเมลาโทนินจะไม่หลั่ง ก็ทำให้เรามีแนวโน้มที่จะนอนดึกขึ้น ที่ growth hormone หรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วคือนาฬิกาในชีวิตเรามันไม่รอ หมอถือว่าไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้อง4ทุ่มเป๊ะๆ ขอให้คุณนอนหลับอย่างมีคุณภาพตื่นเช้ามารู้สึกสดชื่น
10 ข้อที่แชร์กันว่าจะช่วยให้มีสุขภาพดี 1. สมองสร้างเคมีความสุข
จริงค่ะ เวลาเรานอนสมองเราจะสร้างสารเคมีความสุข
2. สร้างเคมีหนุ่มสาวหรือโกรทฮอร์โมน
จริงๆ แล้วเนี่ย growth hormone หลั่ง 70% ตอนเรานอนหลับอีก 30% เนี่ยในระหว่างที่เราออกกำลังกาย ถ้าตามนาฬิกาของโลกคือตามพระอาทิตย์มันก็จะตกประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นเราควรจะหลับก่อนนั้น คืออาจจะหลับสักก่อน5ทุ่มเพื่อให้มันโดนกับ growth hormone หลั่งพอดี
3. ความจำดีขึ้น
จริงค่ะ กระบวนการจำเนี่ยค่ะ มันต้องอาศัยการนอนหลับลึกที่เราเรียนรู้มา มันจะเข้าไปฝังในสมองตอนนี้แล้วค่ะ
4. คุมความดันโลหิตได้
การนอนเป็นปัจจัยหนึ่ง แต่หมอไม่ได้เน้นว่าต้องนอนเร็ว หมอเน้นว่าต้องนอนให้มีคุณภาพ คือต่อให้เรานอนเร็ว แต่เรานอนไม่มีคุณภาพ เช่นมีภาวะหยุดหายใจระหว่างการนอนหลับ นอนกรน ตื่นบ่อย พวกนี้ค่ะ ก็คือถือว่านอนไม่ดี เพราะฉะนั้นความดันจะสวิง ระบบร่างกายเราก็จะเริ่มเสีย
5. ร่างกายซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
การซ่อมแซมเนี่ยเกิดช่วงนึงของการนอน โดยเฉพาะการนอนหลับลึกช่วงครึ่งคืนแรก
6. ลดความเสี่ยงโรคอ้วน
ใช่ค่ะ growth hormone ที่หลั่งออกมา มันจะช่วยให้เราเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น ลดโอกาสการเกิดเบาหวาน
7. มีความสุขง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ เวลาเรานอนหลับ เราก็จะมีความสุข วันไหนเราอดนอน เราก็จะอารมณ์หงุดหงิด
8. ได้ล้างพิษ
ใช่ค่ะ การนอนอย่างมีคุณภาพทำให้เราขับถ่ายของเสียที่อยู่ในสมองออกไป
9. ไม่เสี่ยงโรคกำเริบ
ในกรณีที่เรานอนไม่มีคุณภาพตื่นบ่อย หรือมีภาวะนอนกรน จะมีโอกาสความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมอง หัวใจเต้นผิดจังหวะ เรื่องหลอดเลือดหัวใจ ความดัน เบาหวาน ซึมเศร้า
และ 10 แก่ช้าลง
ถูกค่ะ การนอนจะทำให้ร่างกายเราได้ขับถ่ายของเสีย ทำให้ร่างกายเราฟื้นฟู
แล้วทีนี้คนที่เลิกงานดึกหรือว่าต้องทำงานช่วงกลางคืนจะทำยังไงล่ะครับ
เช่นกลุ่มที่ทำงานเป็นกะ หมอแนะนำว่าควรจะออกกำลังกาย แล้วก็ควรจะทำให้ตัวเองนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ ทำให้ตัวเองนอนหลับลึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาควรจะปรึกษาแพทย์
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
เรื่องนี้แชร์ต่อได้ค่ะ